คุณยาย วัย 89 ปี อยู่คนเดียว ทุกวันต้องออกไปเก็บของเก่า หรือขยะในถังขยะ เพื่อนำมาขายสำหรับเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตต่อไป ซึ่งท่านก็อาศัยอยู่ในเขตบ้านของผู้อื่น โดยเทศบาลเป็นผู้ปลูกให้
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ
มันงง
เจริญพรยายจ้ะอายุเท่าไหร่แล้วยาย
แล้วเก้า
หลักเก้าแล้ว ใกล้จะเก้าหรือ
ใกล้ มันก้าวเข้าไปแล้วล่ะ แต่ยังไม่สิ้น
ถึงยัง ไม่สิ้น80เท่าไหร่88 หรือ89
แล้วเรา 80 88หรือ80จากอะไรนี่เนี่ยฉันเองยังก็ไม่รู้
ใกล้จะ90แล้ว
เดี๋ยว
ยายมีครอบครัวไหม
ก็มีที่เขาก็ตายไปนะแหละตั้งแต่ลูก
ไม่ใช่ ครอบครัวหมายถึงว่ามีลูกมีสามีมีครอบครัวแบบนั้นไหม
มี
มีเมื่อก่อนมีใช่ไหมแล้วก็เสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้ว
อ๋อแล้วยายอยู่คนเดียวมากี่ปีอะ
โอ้โห บอกไม่ถูกเลย
ประมาณกี่ปี
ก็ตั้งแต่ลูกจนยังย่อม
20 ปีได้ไหมที่อยู่คนเดียวมาเนี่ย
จะฝ่านะ
ฝ่ายเหรอสามีเนี่ยก็เสียแล้ว
เสีย
แล้วก็ลูกก็เสีย
ลูกก็เสียเหลือเขาก็ไปหากินโตแล้วเขาก็ไปกัน
ไปที่เนี่ยยายมาใส่เขาอยู่
ใส่ก็อยู่
แล้วก็เทศบาลมาปลูกให้ แล้วบ้านเดิมยายอะ
บ้านเดิมอะ
หมายถึงว่าก่อนที่จะอยู่
บ้านเดิมมันนู้นอยู่ข้างชายคลอง
อ๋ออยู่ชายคลองแล้วก็มาอยู่นี่
เออ
วันเนี้ยยายมีรายได้จากไหนบ้าง
พี่ก็ไปเก็บขวด
ไปเก็บขวดอ๋อยังออกไปเก็บขวดอยู่อะข้างหลังเนี่ยนะอ๋อเนี่ยนะเก็บขวด
อันเนี้ย
อ๋อเก็บรวมๆไว้นะ
เก็บรวมๆไว้ก่อน
อ๋อรวมๆไว้อันนี้เหรอ
ถีบรถไปกันเนี่ย คู่ชีวิตอันหนึ่ง
อันเนี้ยนะอันเนี้ยรถ
นั่นเมื่อเช้าออกไปได้แค่นั้น
นี่นะอ๋อนี่ไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ยเหรอเก็บขวดเลี้ยงชีพ
เลี้ยงอาชีพไป
เลี้ยงอาชีพแล้วก็ได้
ได้
เบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็บัตรประชารัฐ อันนี้คือใช้จ่าย
ใช้จ่าย
ในแต่ละ
เราก็ทำบุญมั่งอะไรมั่งกัน
เดือน อ๋อได้มาทำบุญมั่งนะก็คือ ยายก็อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
คนเดียวอยู่
ยายเดียวขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ
ได้อนุญาตเลย ก่อนเปิดตรงนี้ไง
อันนี้ก็เป็นบ้านยายอยู่คนเดียวนะยกสภาพบ้านแกก็อยู่คนเดียวอายุจะ90แล้วก็เป็นบ้านที่เทศบาลปลูกให้อยู่คนเดียว อ่ะยายเดี๋ยวมีของมาให้ยายนะมาช่วยอ้าวของมา
ข้าวสาร
ข้าวสารก่อนนะยายนะ ข้าวสาร
กิโลนึง
มาข้าวสารมา ก็เอามาให้ยายไว้5 ถุงนะ5 ถุง อันนี้นั่นเลย น้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำดื่มนะ น้ำดื่มมา5 แพ็คนะยายนะ น้ำดื่ม5 แพ็ค เอามา
ไข่2 แพ็ค
นี่ไข่ไก่ยายทำอาหารเองไหม ปกติทำอาหารกินเองไหมมี
ยัง
ทำเนี่ยนะได้ไปใช้ นะ
เค็ม
อันนี้ไข่เค็มนะยายนะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชเอามาให้ยายไว้5 ขวด น้ำมันพืช5นะ
ปลาขวด
อันนี้เป็นน้ำปลากับซอส
นั่นน่ะ
น้ำปลากับซอส
น้ำปลาซอสกิน
ปลาป๋อง
อันนี้เป็นปลากระป๋องนะยายนะ ปลากระป๋องมา20ปลากระป๋อง20 กระป๋อง น้ำตาล3 ถุง วุ้นเส้นนะยายนะ มาม่า1 ลังนะ
ห
ทีละอย่างทีละอย่างหมูหยอง ปลาเค็ม
พริกเผา นี่พริกเผากินด้วยกัน
นี่น้ำพริกยายกินน้ำพริกได้ไหม ยาย กิน
ของมักพริกลาวของมัก
อ๋อ
กุนเชียง2 แพ็ค
กุนเชียงนะเอาไว้ทอดได้ไหม ได้นะ
มันทอดมัน
อันนี้นมแล้วนะ
ปิ้งได้นะ
ได้ นม ยายทานนมได้ไหม
ได้
ได้นะโอเคเอามาวางนั่ง นมมาให้เยอะเลย
นี่อะไร
ขนม อันนี้เป็นขนมนะยายนะยายกินขนมบ้างนะนี่ขนมปังนะ
ผงซักฟอก
ผงซักฟอก
ยาล้างจาน3 ถุง
ยาล้างจานนะยายนะ
ยาสีฟันแปรงสีฟันด้วยเนี่ย
สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันนะ เป็นไงเยอะไหมยาย ฮะ
เอามาให้เยอะแยะแบ่งให้คนอื่นไปมั่ง
อ๋อ นานไหมพอจะใช้หมดเนี่ย
ก็คนเดียว
นานไหมดูแล้ว
ทีเย็นทีก็ไม่ได้กิน
หมดเหรอ
เป็นเหลือก็เย็นก็ แช่ตู้
อ๋อ ก็เอาไว้กินแล้วกันยายจะทำบุญก็ทำบุญไปนะอะไรอันที่
ธรรมดาทั้งหมด
ที่เก็บไว้ทานจะได้ไม่ ลำบากนะยายนะ มีเอามาให้ยายบ้างไหม
ก็ยังไม่มี
ฮะ
ปีเขาจะมาสักทีแล้วมั้งนี่ไม่เห็นมาเลยก็ยังนั่งบน
ลูกหลานอะไรปีมาทีอ่ะ อ๋อลูกปีมาทีอ่ะ
จะอยู่วัดอยู่อะไรก็ช่าง ซื่อและจะอยู่ได้นานสัจจะสำคัญนะท่านทุกคนเนี่ยถ้าอยู่วัดน่ะสัจจะสำคัญที่สุด ฉันต้องถือแบบนี้จะมีกินไม่มีกินเรื่องของฉัน ลูกหลานจะให้ไม่ให้เรื่องของมัน นี่ฉันพูด
นั้นเดี๋ยวจะมากลับก่อนนะเดี๋ยวยังกลับนะเดี๋ยวตังค์ให้ยายด้วย ตังค์ให้ยาย 2,000 ให้เงินยายไว้แล้วกันเพื่อจะเสียค่าน้ำค่าไฟหรือจะไปเก็บไว้หาหมออะไรก็เก็บไว้แล้วกันเอาแบมือยาย
มีตังค์
เอาไปนะ จ้ะ
สาธุขอให้พวกท่านทุกๆคนเจริญเจริญกันนะอายุมั่นขวัญยืนทุกๆคนนะท่านเหมือนกันอายุไปนะ
ไปก่อนนะยายนะ
อ่ะสาธุ